พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว อีก ครับไม่แล้วครับ โอเค ว่าไงนะ
สายแบกมาจากบางสะพานน้อย
โอ้ปาดคือชิมาไก่แทะคือหากินไก่แทะ นะครับแบกมาแล้วครับ ถ้าไม่แบกไม่ได้ตังค์นะครับเนี่ยไม่ใช่หมูหมูนะครับ แล้วก็ทำไม่แบกไม่ได้เอาไปขายนะครับไม่ใช่หมูครับลำบากทุกช็อตครับ
ครับ
ลำบากทุกช็อตนี่ครับ ลำบากทุกช็อตลำบากทุกช็อต นี่ครับลำบากทุกช็อตเลย โอ้นะเบรกโชว์ก่อนแป๊บนึง
ไม่เป็นไรแหมสายแบกนี่ต้องแข็งยืดโชว์ก่อนได้
ให้เบรกต้องแข็งเบ่งกล้ามรอเลย <laughs> เอามา
<laughs>
ผ่านเนี่ยครับบางสะพานซิตี้ครับสั่งมาจากลาซาด้า จัดเต็ม
<laughs>
นี่ครับได้แล้วเต็มแล้วครับข้างหน้า เดี๋ยว เต็มแล้วอย่างนี้ก็เต็มแล้ว นี่ครับพี่น้องได้แล้วข้างหน้า
กว่าจะได้ตังค์สักทีโหลำบากจังนะ
ลำบากสวนเรียนนี่ลำบาก
อ๋อ
อย่าหาทำด้วยครับ ใครไม่มีอย่าคิดสางครับสวนทุเรียน
<laughs>
โอ้แต่มีเรากันแล้ว แต่ไม่มีอย่าคิดสางครับ อย่าคิดสร้างเลยครับสวนเรียน ไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบ
แต่สาวๆมันชอบคนที่มีสวนทุเรียนนะ
อ๋อปานนั่นบ่เอาแล้วกันมีอยู่ลอยไร่มีอยู่ลอยไร่
สาวๆมันชอบคนที่มีทุเรียนนะ
มีอยู่ลอยไร่ครับมีอยู่ลอยไร่ใครอยากใช้ตังมาเลยมาเลยใครอยากใช้ตัง
มาเลยมาอยู่ได้มาอยู่ได้
มาอยู่ได้ มีอยู่ลอยไร่ ของเพื่อนทั้งนั้นนะของเพื่อนพี่
ของเพื่อนก็หลอกไว้ก่อน
ของเพื่อนพี่
หลอกไว้ก่อนให้มาก่อนนี่
นี่ครับ
ฮัลโหล
มือเบรกไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายครับต้องเบรก
ฮัลโหล หลอกให้มาก่อนนี่
ใช่หลอกให้มาก่อน
ให้มาก่อน
นู่นนู่นนู่น ฮัลโหล อะไร
เขาตั้งไว้นู่นเหรอ
จังหวัดเลยวะดิมาจากจังหวัดเลยนะครับเนี่ยมาแบกทุเรียนนะครับ
ไป
นี่ครับมาไกลครับหนูมาไกลครับ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
ข้างหลังเหรอ
ข้างหลังแล้วมาจะเดินแล้ว นี่ครับมาแล้วครับมือแบกจากบางสะพานมือหนึ่งครับ Welcome สู่สตงซิตี้แบกทุเรียนว่ะ อนุมาจากสั่งมาจากนอกครับลาซาด้า
ปีหน้าจะพาสาวๆมาแบก
ปีหน้าพาสาวๆมาแบกได้เลยได้เลยจัดเต็ม จัดเต็มจัดเต็ม
ของพี่มีเป็นร้อยไร่
ของพี่มีเป็นร้อยไร่วันนี้มาตัดนี้กระลอก
มาเลย
ตัดนี้กระลอกอย่างเดียวนะเนี่ย นี่ครับพี่น้อง ตัดนี้กระลอกอย่างเดียวมา จัดเต็ม เลี้ยงนากระดานเลี้ยงหนึ่งมาเลยมานะครับมันก็ต้องเอาให้เป็นทุกอย่างครับพี่น้อง มัดก่อนมัดก่อนเดี๋ยวสิหล่น มันต้องมัดให้เรียบร้อยพี่น้องไอ้ทุเรียน โลละร้อยจะทำให้งามครับทำบอดีน้ำเสียหมด เขาไข่น้ำครับ เขาไข่น้ำไข่น้ำไม่ได้ไข่เนื้อ
น้ำสวยน้ำสวย
น้ำสวย ราคาดี ไม่ได้ไข่เนื้อครับไข่น้ำ นี่ครับพี่น้องมันต้องดึงให้เน้นนะครับ
น้ำ
เชือกก็ต้องเชือกจริงๆนะครับไม่ใช่เชือกเล่นๆ มัดเหมือนมัด10 ล้อเลยครับพี่น้อง โอ้หอบ <laughs> หอบหอบเหนื่อยเหนื่อยกว่าจะได้เงินเขานี่พี่น้องเอ้ย ต้องดึงให้อยู่ครับเพราะทางมันยาก ทางมันยากทางมันยาก นี่ครับพี่น้อง ต้องทำต้องดูแล ต้องดูแลให้เจ้าของสวนเลยครับไม่ใช่ว่าเอาแต่เงินเขาอย่างเดียว บางคนมาบรรทุกเอาแต่เงินเขาอย่างเดียวเสียหายไม่ว่า เพราะเขาว่าก็ว่าเขาว่า นี่ครับมันต้องดูแลเขาให้ได้เต็มร้อยครับพี่น้องเขาถึงจะจ้าง มาทำทิ้งทำข่วงเขาจะจ้างพี่น้องเอ้ย ต้องรู้ใจเขาใจเราด้วย ต้องมัดให้อยู่ นี่หาลมมาเขาไม่ได้แล้วบาทนี้บาทนี่ไม่คือบาทนั้น เชือกกระสันบาทนี่ แล้วมันต้องใช้ เทคนิคของเจ้าของอ๋อคือบ่เขาอ่ะ ข้างหลังก็บ่ถึงบาทนี่ บาทนี่ก็ไม่ถึงบาทนั่นมีเชือกฟางบ่เนาะ นี่พี่น้องต้องมัดแบบ10 ล้อเลยครับเอาให้มันอยู่ ทางมันยากนะครับ อยู่แถวบ้านนี้ครับไม่ล้น อยู่แล้วพี่น้องตอนนี้อยู่แล้วอยู่แล้วครับเราจะย้ายรถแล้ว แล้วอันนี้ก็ค่อยเชือกมัดเชือกฟางอีกรอบหนึ่ง ลำบากลำบากกว่าจะได้พอแล้วนะพอแล้วเต็มรถแล้ว700 โลอะไรไปรถแล้ว นี่ยกนี่ออกก่อน ยกนี่ออกก่อน ครับทีมงาน เอาถุงมืออยู่ไหน โอ้ ได้ทีละอย่าง ทีละอย่าง โอ้ เขาแบกมาล้นแล้ว บัดนี้ล้นแล้ว ล้นแล้ว เอ้ย หลบ หลบ ได้ทีละอย่าง
ดับยังไม่พร้อมที
สายดับไม่พร้อมที
เดี๋ยวลุยๆ เต็มที่
มา สายดับ มา โยนมา นี่ครับพี่น้อง ต้องโยน ต้องเรียง ต้องดับ เรื่องเดียวกันครับ สามเรื่อง โยนเรียงดับเรื่องเดียวกัน เนี่ย กว่าจะได้เงินเข้าพี่น้องเอ้ย เนี่ยต้องใช้แรงให้เต็มที่ ให้เต็มสูบ
กว่าจะลงไปถึงข้างล่างได้ไง
ไม่ใช่มาเวียนเวียนแล้วก็ได้ ต้องเอาให้เต็มสูบ เรียงก็ต้องเอาให้แน่นสักหน่อยหนึ่ง คันบ่แน่นก็ มันก็จะ หนามจะกระแทกกันเสียของอีก เพราะทุเรียนเขากินหนามครับ ส่วนมากเขาจะกินหนามครับ ทุเรียนเขาไม่ได้กินเนื้อ ไปขายยามใดเขากินแต่หนาม ซื้อแต่หนาม คันหนามเสียเขาก็ว่าไม่ซื้อ เขากินเนื้อ เขากินหนามครับ แต่ชาวสวนกินเนื้อครับ โอ้ย หอบเลย หอบแฮกๆ วันนี้เสี่ยโด้นี่อัด ไม่ต่ำกว่าแสนครับ ทุเรียนเริ่มแพงแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ทุเรียนเริ่มแพงแล้ว เสี่ยโด้อัดเกือบแสนครับวันนี้ นะครับ ดูเขากว่าจะได้เงินพี่น้องเอ้ย มันไม่ใช่หมู กว่าจะได้ตัด ต้องรดน้ำ ต้องฉีดยา ต้องหนีท็อป ไอ้ท็อปเนี่ยตัวการใหญ่ ใกล้กับกระรอก มาทางนี้ มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
สู้
สู้แล้ว สู้แล้วก็ใส่ไป อ่ะ โยนให้ด้วย ต้องทำงานแข่งกับฝนครับพี่น้อง แข่งกับฝน ฟ้าว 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 แข่งกับฝน นะครับ แรงงานก็ต้องนำเข้าจากเพื่อนบ้านครับ แรงงานก็ต้องพาเข้าจากเพื่อนบ้าน เพื่อนไทยนี่หายากครับ แรงงานปีนี้ เพื่อนไทยหายาก ต้องเอาเพื่อนบ้านครับพี่น้อง ครับ มือแบกประจวบ แบกเข่งสุดท้ายแล้วครับ เต็มรถแล้วครับตอนนี้ มาครับ ปีหน้ามาครับ ใครสนใจก็มาครับ มาช่วยกันแบก ทีมงานประจวบซิตี้ ส่งมาทางเคอรี่ได้เลย สั่งทางเคอรี่ เกือบเต็มแล้ว เกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้ว
นี่หลายร้อยโลนะ
นี่ก็800-900 โลแล้วนี่ บนหน่อยได้นี่ ทุเรียน700 โล ไม่มากหรอก700 โลดี
นี่ยังไม่ได้ตัดตรงนี้ยังไม่ได้ตัดตรงนั้นนะเนี่ย
ยังอ่ะ ตัวรถไถบ่ได้ดอก อย่ามาตัวรถไถอยู่ มีไหมมีไหมมาทางนี้มีไหม ถ้าได้สักเข่งก็ดีถ้าไม่ได้ก็
โด โด
มีอีกไหม
ถ้าได้มาให้สักเข่งดีอะ
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มาไหมอ๋อได้เข่งเดียวใช่ไหมเอาพอดีเลย
พอดีเลย เดี๋ยวปีหน้าเอาสาวๆจากประจวบมาแบกบ้าง
ไหน โดทุเรียนตึงดูที่ทานไหม โบทุเรียนตึงดูที่เป็นไงทานไหม น้ำ เมื่อวานของตะเล็กอ่อนกว่านี้นะ เอาช่วยยกทาง หรือบอก ของตะเล็กอ่อนกว่านี้นะพี่เมื่อวานนะของตะเล็กไม่สวยทำยัง นี่ครับพี่น้องเสร็จเราก็ต้อง
พอยัง ไม่คุ้มผ้าเหรอ
คุ้มเลยเนี่ย ไม่คุ้มกันหล่นหมดเลยนี่เออ่านหมดเลย นี่พี่น้องเสร็จเราก็ต้องคุ้มพาให้ดีดู
พี่เขาดูลูกนั้น
เดี๋ยวมัน
เจ้ามี
จะหล่นแล้ว
ประกันสินค้าวะเนี่ย
มี
ไอ้ที่ผ้า
ไอ ประกันสินค้าด้วย
สุกไหม
นี่ครับต้องคุมให้ดีครับ ถ้าไม่คุมไม่จบพี่น้องเอ้ยนี่กว่าจะได้เงินเขา ต้องทำให้ดีเรียบร้อย 100% นี่ก็ถือว่าผ่านแล้ว ดอก มัดเชือกแน่นๆก็อยู่แล้วพี่น้อง
เราชิมดูจิ
พี่น้องเต็มคันแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นรอดไหม พี่น้องจะรอดไหม เอ้ย กันครับกันหนึ่งครับ อัดเขาเลยครับ อัดเลยพี่น้องอัดเลย อัดมันเข้าไป อัดมันเข้าไป ผ่านผ่านผ่าน จริงๆ เฝ้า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  พี่น้องมารับเจ้าของครับ มารับเจ้าของครับครับผมจะเข้าของ มีทำเวลาครับ เราจะเข้ารอบพี่น้องเอ้ยเนี่ย มีทำเวลา ตันครับตัน หลอกเกี่ยวแรกนะ อันนี้น้ำดำใช่ไหม พี่โป้งนี่น้ำดำใช่ไหม น้ำดำแต่ต้น เหลือ60 กว่าต้นโอ้น้ำดำครับพี่น้อง ทำหาพี่น้องถ้าได้ราคาก็ดีครับถ้าได้ราคาก็จบ โทษคนอย่างอื่น ไม่มีอะไรที่แน่นอนครับคือผลนะครับถ้าเกิดไทยนี่ มีแพงแล้วก็มีถูกมีถูกแล้วก็มีแพงครับไม่แน่ไม่นอนครับพี่น้อง ครับเขาไปสมเลยครับ สมรอเลยมีรอเลยพี่น้องเลย หมดเป็นไม่รอดแล้ว เต็มโถมเลยพี่น้อง เต็มโถมหาลายไปพี่น้อง ลายไหน ปกติที่มันแค่แรกเดียวครับมันลื่นครับเลยต้องเรียนแรงๆครับพี่น้อง นี่จะมาเรียนแรงครับพี่น้อง เบาแล้วครับ มันมีแรงส่งครับพี่น้อง รถมันไหล ไม่ใช่เวียนหัวเลยเลยทุกอย่างครับ แล้วก็ของเนี่ยครับ พยายามอย่าต้องลงเลยครับพี่น้อง พยายามอย่าต้องลงครับถ้าต้องลงแล้วเรียบร้อย ยอมได้เรื่อยๆต้องลง โอ้ย อย่างเลยเราเลยผมใส่ผมหัวเลย ฟังแต่แรกรถก็รู้เลยพี่น้องว่ายาก ตันครับพี่น้องตัน ไม่ดีพอครับไม่ดีพอ คนกับพวกเราพี่น้องเกี่ยวของอะไรอยู่ไหนหรอ เรียนครับพี่น้องบรรยากาศ ของบ้านกระทงครับ หมู่20กับหมู่21บรรยากาศฝน คือไปได้เรื่อยๆแล้วพี่น้องตอนนี้ ขาลงทางนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่พี่น้อง บางทีขาขึ้นมาอืดเลยครับ เป็นตันหนึ่งรู้สึกว่าเบรก ก็ไม่หมดครับมีไรเที่ยวก็ไม่ได้ฝนมันตก แต่ทางนี้ก็ถือว่าก็ยังดีอยู่นิดหน่อยครับ ในโซนนี้ไปไถ น้อยกว่าหมู่ครับ32แรงเองของเขามีแต่40 50ของไอ้75ครับเขาแต่ท่านเนี่ยน้อยกว่าหมู่เลย เล็กสุดกิโลครับ เล็กสุดกิโล ส่งไปบอกเที่ยวละครั้งครับ ครับทางโลดอยู่ครับพี่น้อง เลื่อน แต่นี่มันเป็นทางหลอกลอย นี่ครับมาเจอเจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเฮ้ยทำอะไรวะ ทำหยังทำหยัง อ่ะ ถามก็ไม่พูดโอ้ ทำหยังอ่ะทำหยังอ่ะ โอ้ไม่ยอมพูดเลยวะ เจอเจ้าที่เจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น ถามก็ไม่ยอมพูด ไหนนะลูกแปะโอ้เจ้าถิ่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ หางด้วนด้วย